ถ่ายด้วยได้ไหมถ่ายด้วยได้ไหม ใจร้ายอ่ะ กางเกงหลวมเหรอครับ
เกงมันหลวม
ฮะ
กลับต้องกลับไปกินหมูกรอบแล้ว
กางเกงหลวมเหรอ
กลับต้องกลับไปกินหมูกรอบแล้ว
ไก่กรอบ
จ่าย20เมื่อกี้เมาส์แฟนคลับด้วย
ต่อหน้าต่อตาเลย
หนาวปะ ประเทศไทยมันหนาว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ขอเลข อ๋อ โอเคอันไหนโอเคแล้วโอเคโอเคโอเค
เลขอะไรมองไม่เห็นอ่ะ
โอเค โอเค
2621พี่เบสเอามาแบ่งด้วย
ลองด้วยลองด้วย เหนื่อยไหมครับเหนื่อยปะเหนื่อยไหม พี่เบสเจอหน่อยเจอหน่อย พี่เบสความนิดนึงเอา สบายใจละ
น้องกราฟยิ้มน่ารักอ่ะ
อ่า เหนื่อยครับ
สนุกไหมวันนี้สนุกไหม สนุกเหมือนกัน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอา
คุยอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลย
คิดถึงเราปะ
งานถนัดไงเมาไม่หยุด
เมาแฟนคลับนะจ่าย20 บาท
อะไรอ่ะ
เมาแฟนคลับจ่าย20 บาท
2 บาทพอ
ผมว่า
เนาะ
2 บาทพอ
เนาะไปญี่ปุ่นคิดถึงแม่แม่ไหมเนี่ย
อุ้ย
แม่แม่คิดถึงหนูนะ
เจอแม่แม่ญี่ปุ่น
ถ้าแม่แม่ไทยไม่ชอบเหรอไม่คิดถึงเหรอ
แม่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 ไทยเจอบ่อยครับ
โอ้
โอ้ไม่จริง
เบื่อไหม
เบื่อหน้ากันแล้วเหรอ
เบื่อหน้ากันไหม
เบื่อแล้วเหรอ
แฟนก็มากับแม่แม่นะ
เบื่อเราแล้วยัง เบื่อยัง
เราก็ไม่เบื่อกลับนะ
เออ เราเขียนใบลาออกแล้ว ใช่
ไม่น่าดี
เพราะว่าก็มีงานเยอะเกิน
กินอะไรอ่ะ
เอาจริง
สรุปกินหรือยังไม่กินนะ
กับตื่นยัง ตื่นยัง
ง่วงๆครับ เมื่อวานผมหลับบนเครื่องมาครับแล้วกลับบ้านไม่หลับ
แล้วได้นอนหรือยังได้นอนกี่โมงเนี่ย
นอนแล้วยัง
เมื่อวาน นอนกี่โมงตี 3ตี 4
แล้วตื่นกี่โมง
โอ้
เฮ้ยแต่ผมหลับตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะ
โอ้โห
โอเค
ก็นั่งเครื่องกลับ ใช่
ตื่นกี่โมงอะวันนี้ตื่นกี่โมง
10 โมง
โอ้โห
ตื่นพร้อมแม่เลย
10 โมงเรามาแล้วอยู่นี่ละ
อยู่นี่แล้ว
อยู่เป็นเน็ต
ฟิตเนส
ฟิตเน
ขอดูหน้าหน่อย
ส
ขอดูกล้ามหน่อย
โอ้ย
ซิกแพคซิกแพค
ญี่ปุ่นนะ
แล้วประเทศไทยจะได้เห็นป่ะ ประเทศไทยจะได้เห็น
ประเทศไทยดูไม่ได้เลย
ญี่ปุ่นร้อนกว่า
โอ้
ประเทศไทยจะได้เห็นกี่โมง ประเทศไทยจะได้เห็นกี่โมง
อ่ะ นั้นไทยขอดูซิกแพคได้เปล่า กราฟครับ
หนาวมากใช่ปะ
ไทยขอดูซิกแพคได้เปล่า
โอ้
ไทยขอดูซิก
อันนั้นพุงกะทิ
ฮ่องกงจะร้อนไหมฮ่องกงจะร้อนไหม
ร้อนทุกที่อ่ะ
ฮ่องกงจะร้อนไหม
ไม่แน่
ร้อน
แล้วไทยแล้วไทยแล้วไทย
ไทย
แล้วไทย
ร้อน
หนาวไทยหนาว
โอเค เราอยู่ไทยเดียวกันปะเนี่ย
ว่าแล้วใส่สูตรมาเลยวันนี้
ทำไมเราร้อนอ่ะ
ใช่อ่ะ
ขอหยิก
ไม่เกลียดเหรอ
ขอหยิก อีเขี้ยว
หมันเขี้ยว แสบมาก ไม่ได้ไม่ต้องเผลอไม่ต้อง
ให้ของ
ทางนี้ด้วยได้เปล่า ขอแลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อย
ไม่ได้
ขอจุ๊บหน่อย ขอจุ๊บหน่อย
ขอวิ่งหน่อย
วิ่งหน่อยขอวิ่ง
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่งวิ่ง สำหรับความหล่อ
เดี๋ยวมีถ่ายต่อแล้ว
อ๋อ
วน
ไม่ได้
ไม่ได้
ขอใจใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆ
แลกเบอร์โทร
โอ้ยเต้นเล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 ย
ไม่ได้เบอร์
กราฟ
รองเท้า
กราฟเต้น
ได้เบอร์รองเท้าแล้วจีบได้เปล่า
ได้นะ
ได้เบอร์รองเท้าไปแล้วจีบได้เปล่า
ไม่ได้
โอ้โห
โห
กราฟเต้นแค่ที่รักให้ดูหน่อย
นิ้วเต็งครับ
นี่ กดนิดนึงกดนิดนึง
กราฟ
เราต้องทำยังไง
ขอบคุณครับ เฉลี่ย น่าจะ
กินเยอะๆหน่อย
ลีนครับ
โอ้โหคนที่ต้องลีนนี่
ดีครับ กี่ขวบครับเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
กี่ขวบครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 ขวบเท่ากัน
เท่ากราฟ
20 5 ขวบ
อุ้ยเยอะกว่ากราฟเป็นพี่กราฟเป็นพี่กราฟ
โตครับผม
ใช่
<laughs> เป็นพี่สาวเป็นพี่สาว
อยากเป็นพี่ อยากเป็นพี่ด้วย
เต้นแค่ที่รักให้ดูหน่อย
อะไรนะครับ
แค่ที่รักเต้นให้ดูหน่อย เอ้ากัดปากนะ
เอาอีก
กัดปากด้วยดิ
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ ยัง ยัง
มันมีกัดปากด้วยนะ ไทยไม่ได้เลยกัดปากอ่ะ
ทำไมประเทศไทยมันน่าสงสารจัง
โอ้
มันเป็นอย่างนี้ครับ โอเค ได้ครับ
bye bye
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายอีกที่หนึ่งก่อนครับ
บายบาย
ได้ค่ะ bye bye สู้ๆนะ สู้ๆนะ bye bye
บายบายรักกลัฟนะ
กลับดีๆนะครับ เดี๋ยวเจอกัน17
ครับ
ได้ครับ
bye bye
พี่สู้ๆเจอ17นะครับ เจอ17
ขอร้อนๆหน่อยนะลูก
น่ะเริ่มก่อนน่ะ
เริ่มไงเริ่ม